สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ ยินัดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
บ
ATHCHANNEL นะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้ง กับการ React ตัวอย่างตอนซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เรากำลังรออยู่เหมือนกันนะครับผมที่น่าจะมาเรื่องใหม่ของทาง WeTV ก็คือเรื่องพฤติการณ์ที่ตาย
กันตาย
หรือ Manner of Death นะครับผมก็
ก็เป็นนิยายเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ
เป็นนิยายเรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆอยากซื้อมาแล้ว แล้วก็
ได้อ่านหรือยัง
ยังไม่อ่าน เพราะว่าตอนแรกจะอ่านแล้วแต่คิดว่ามันเป็นแนวสืบสวนสอบสวน ซึ่งมันเป็นแนวทางของเราเพราะฉะนั้นก็คิดว่า
ถ้าอ่านเดี๋ยวไม่สนุก
อ่านแล้วไม่สนุกเดี๋ยวดูซีรีส์ไม่สนุกก็เลยคิดว่าเก็บไว้ดีกว่าไม่อ่าน แต่คิดว่าเดี๋ยวเขาว่าเดี๋ยวมันจะมีคนอ่านแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าสมมติจะ react เรื่องนี้คงจะแบบ react แบบไม่รู้อะไรเลยแต่จะไปตามที่เขาเล่าให้ฟังจะตื่นเต้นไปด้วยกัน
อืม แล้วก็ มาคุยกันได้แต่อย่าเพิ่ง spoil เรา
เออใช่ขอไม่ spoil นี่ขอไม่
เออ
spoil คิดว่าอยากจะตื่นเต้นไปกับนิยายเพราะคิดว่ามันมีความซับซ้อนอยู่ในเรื่องของมันอะไรเงี้ยแล้วคิดว่าการเล่าของพี่มะเดี่ยวชูเกียรติที่เป็นผู้กำกับเนี่ยคงจะมีความเล่าแบบให้เราได้ลุ้นน่ะ
อืม มันน่าจะเป็นหนังที่มีมิติหลายด้าน อาจจะต้องดูและคิด ถ้าไม่ได้คิดเราอาจจะไม่เข้าใจ
ใช่อาจจะต้องแบบ
นี่นี่ความรู้สึกนะ
เอออาจจะต้องแบบอาจจะต้องแบบคิดหน่อยเพราะมันเป็นการสืบสวนสอบสวนต้องแบบว่าแบบมองหลายๆมุม
เออ มันต้องมีเหตุจูงใจ มีการอำพรางคดีแล้วก็มีคิดว่าน่าจะเป็นคนนี้
อะไรอย่างนั้น
อ่ะ ไม่ใช่ว่ะ คนที่ไม่น่าจะต้องสงสัยที่สุด อาจจะเป็นคนทำก็ได้
ใช่แล้วความน่าสนใจของมันคือมันเป็นนิยายที่เหมือนกับเป็นชายชายแต่มันอยู่ใน
อืม
pattern ของการที่เป็นการสืบสวนสอบสวนซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆมันเป็นพวกนิยายพวกนี้มีเยอะแต่เราไม่เคยเห็นมาในรูปของซีรีส์มาก่อน
อืม ใช่ พี่ว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่
อืม
มันน่าสนใจแล้วอาชีพที่มันเข้ามา
แปลกออกไป
involve ใน story เนี่ย ก็เป็นตำรวจ
ใช่
เป็นหมอ
เป็นหมอ
อืม ประมาณนี้ไหม
อืมเป็นคุณครู
เออ ซึ่ง
อืม
ซึ่งมันมีความหลากหลายของการใช้ชีวิต การดำเนินชีวิต หรือหลักการในการใช้ความคิดตัดสินต่างๆ
ใช่
มันอาจจะเอาพื้นฐานของอาชีพนั่นแหละมามีส่วนร่วม ไม่รู้พี่เดาไปก่อนนะ
อืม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 
มันเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้เราได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆ และมีการสอดแทรกความ ความ ความน่ารักของ ของ Boy Love บ้าง
ใช่
อืม
แล้วก็แต่แต่เป็นซีรีส์ที่คนอ่านนิยายเยอะอยู่ประมาณหนึ่งนะเป็นฐานมีฐานนิยายที่เยอะอยู่เพราะเป็นนิยายเป็นเขาบอกเป็นนิยายที่ดีเลยแล้วก็แต่งออกมาได้ดีมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาเข้าใจเพราะแฮว่านิยายฆาตกรรมส่วนใหญ่อะมันดีอยู่แล้วถ้าสมมติมันแบบแต่งออกมาได้ดีแล้วยิ่งมามาใส่เรื่องของ
อืม อืม
บี แอล เข้าไปอีกมันก็ยิ่งทำให้คนแบบ
อืม
shipper ไปด้วยจิ้นไปด้วยแล้วยังอยู่ใน ความเป็นแบบฆาตกรรมสอบสวน thriller ด้วยมันคงจะแบบเออตื่นเต้น
และไม่พูดไม่ได้เรื่องตัวนักแสดงล่ะ จริงๆแล้ววัยปกตินะ จะเด็กๆถูกปะมัธยมมหาลัย แต่นี่คือ
อันนี้คือเขาให้เข้าสู่วัยทำงานจริงๆ
ใช่ แล้วคนที่เล่นเองก็ค่อนข้างจะโตขึ้นมาอีกนิดนึง
ก็คือตุลกับแม็กจริงๆแล้วคือ
ที่เป็นคู่หลัก
เจ้าเป็นคู่หลักจริงๆน้องแม็กเนี่ยก็คือน้องแม็กเด็กกว่าตุลแม็กกับตุลหลายปีอยู่น้องแม็กเพิ่งจบ
อืม แต่เขาเข้าวงการมาสักพักแล้วก็ส่วนใหญ่บทที่เขาได้รับก็ค่อนข้างโตแล้วไง
เขาเริ่มมาด้วยการเรื่องอกหักมารักกับผม
อื
<coughs> ก็คือเรื่อง
ม
Together with Me จริงๆมันเรื่องมันเรื่อง Bad Romance ก่อนแล้วเขาก็เป็นตัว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 รองในนั้นเป็นคู่รองแล้วสองก็กลายเป็นคู่หลักในเรื่องของเขาคืออกหักมารักกับผมคือ
อืม อือหือ
Together with Me เขากระแสมันดีมากจนทำออกมาแบบสามภาค
ใช่
หลังจากนั้นเขาก็มีกระแสประมาณนึงแล้วก็ไปเล่นละครเรื่องอื่นกันต่อไปแล้วสุดท้ายก็
ของ ที วี Thunder
ใช่จริงๆอ่ะเราก็รู้จักเรื่องตุลมาประมาณนึงนะเพราะเพื่อนเราเป็นเพื่อนกับตุลเสร็จแล้วจริงๆเขาก็จริงๆเขาก็
เมาหรือเปล่า
อ่าเอาไม่แต่จริงๆแต่จริงๆแล้วคือจริงๆเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาก็แบบว่าจริงๆเขาจะไม่อยากจะเล่นเรื่องละครซีรีส์วายแล้วแล้วสุดท้ายเหมือนกับว่าพอเขาได้เห็นบทตัวเนี้ยเขาก็ตัดสินใจว่าโอเคงั้นกลับมาเล่นใหม่อะไรเงี้ยก็เลยได้เจอตุลกับแม็กอีกครั้งหนึ่งอะไร
คู่กับแม็กอีกรอบหนึ่ง
อืมก็ได้คู่กับคู่เดิมด้วย
ส่วนคุณตำรวจไม่พูดไม่ได้
คุณตำรวจก็คือพี่เกรซ
เกรซพล
เกรซพลของเราแล้วก็มีหลายตัวละครที่น่าสนใจ
แต่จริงๆเกรซก็โตมาด้วยสังคมแบบ boy love ตอนต้นนะแล้วก็มีผันตัวไปอยู่ช่องเจ็ดเล่นละครหลังข่าวบ้างแล้วพี่เคยทำงานร่วมกับเขาตอนที่เคยใช้กับแบรนด์สกินแคร์เมน L'Oreal Men Expert อยู่ช่วงหนึ่งก็มีโอกาสได้ทำงานกับน้องน้องก็เป็นคนแบบตั้งใจทำงานเพราะว่าพี่รู้จักเขาตั้งแต่ตอนเขาประกวดหนุ่มคีโอแล้วเขาชนะใช่ป่ะแล้วหลังจากนั้นน้องก็แบบดูแลหุ่นดีมากแล้วแบบผิวหน้าน้องก็ดีก็เลยเอามาไปทำเป็นเหมือนกึ่ง เค โอ แอล อ่ะ endorse ของแบรนด์อยู่ช่วงหนึ่งก็มีโอกาสได้ทำงานน้องน้องคนตั้งใจทำงานนิสัยดี
นี่ก็ปลื้มตุลกับแม็กเพราะรู้สึกว่าตุลก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ perfect น้องทำทุกอย่างร้องเพลงได้เล่นดนตรีได้ทุกอย่างเลย
เรียนเก่งด้วยนี่
เรียนเก่งทุกอย่างพูดเล่นสองพูดจีนก็ได้พูดอังกฤษได้คือแบบไม่รู้จะเอาอะไรอีกแล้วคนคนนี้คือทำทุกอย่าง
แล้วจริงน้องมีงานประจำหรือเป็นดาราเต็มตัว
นางมีนางก็มีธุรกิจของตัวเองอะไรอย่างนี้ก็แบบบ้านก็มีฐานะอยู่แล้วจริงๆธุรกิจที่บ้านก็โอเคอยู่แล้วคือแบบเออ perfect อะทำไมไม่ไม่เห็นจุดบอดของตุลเลย <laughs> จริง
ๆแล้วแม็กล่ะแม็ก
แม็กก็แม็กก็แม็กก็เป็นคนที่ขี้เล่นนะฮะว่าชีวิตส่วนตัวเขาก็แต่บ้านเขาก็ทำทำไม่ได้ใจเรื่องบ้านเขาเท่าไหร่แต่ทำรู้สึกว่าโอเคเทน้องก็เป็นคนที่เก่งขยันทำงานให้เห็นความตั้งใจของน้องหลายๆครั้งเวลาน้องทำงานเขาตั้งใจ
แปลว่าสองคนนี้คือเซ็นสัญญาอยู่กับทาง
TVThunder ใช่
แต่ส่วนเกสพลน่าจะเป็นฟรีแลนซ์แล้วเขามารับงาน job นี้ใช่ปะ
ใช่
แล้วพุ่มกับเรื่องนี้เป็นใคร
มาเดียวชูเกียรติไง
อ่ะก่อนหน้านี้มีงานอะไรบ้างคะ
ถ้าผลงานเด่นๆของพี่มาเดี่ยวก็ต้องรักแห่งสยามเนาะผลงานประตาของเขาอีกเรื่องหนึ่งก็ได้เป็นดิวไปด้วยกันนะที่เพิ่งออกไปสู่สายตาคนเนาะแต่ก็ไม่มีอันไหนชนะรักแห่งสยามแล้วแหละเขาน่าจะเป็นผลงานแบบ
มันคือ
masterpiece ของเขา
เพราะว่าจริงๆเรื่องนั้นอ่ะพี่ไม่ได้ไปดู teaser เลยนะแล้วพี่เห็นโปสเตอร์จำได้มาริโอเล่นเรื่องแรกใช่ป่ะแล้วก็เป็นเด็กผู้หญิงสองคนกับผู้ชายสองคนก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องวันความรักวัยรุ่นเด็กมัธยมปกติกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วมันเพิ่งเข้าวันพฤหัสหรือวันอะไรเงี้ยพี่ไปดูวันแรกๆเลยอ่ะแล้วพอออกมาคือแบบเชี่ยเกิดอะไรขึ้นกูไม่คิดว่าต้องมานั่งดูหนังอะไรแบบนี้นะวันนี้นะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอดูแล้วมันเฮ้ยแม่งโคตรจริงนี่คือชีวิตฉันเลยอ่ะเออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งแฮมว่าด้วยตัวพี่มาเดี่ยวไม่เคยกำกับซีรีส์
นั่นน่ะสิ
คือไม่เคยลงมากำกับซีรีส์วาย
นั่นน่ะสิ
ถ้าเขาจะเล่นเขาจะเล่นแค่ภาพยนตร์ที่เป็นแบบ บี แอล แต่เขาไม่เคยลงมาที่จะนั่งแท่นกำกับแบบวายเพราะฉะนั้นการอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่เขากล้าที่จะรับงานนอกจาก TVThunder คือว่ามันต้องบทไม่ธรรมดา
พี่ว่าเขาจะต้องเชื่อใจว่าเขาต้องทำเรื่องนี้ออกมาได้ดีแล้วเรื่องมันต้องสนุกพอที่เขาอยากจะสนใจ
สนใจแล้วลงไปทำแล้วมันต้องมีอะไรที่อยากเขาเล่าอ่ะเขาถึงอยากจะลงมาทำแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องที่แต่ว่าพอเห็นพี่ไม่ได้มาทำแล้วคิดว่าบทมันต้องน่าสนใจเขาถึงเลือก
เลยอยากให้ทุกคนได้ลองมาเปิดใจลองดูลองรับอะไรที่มันเป็นรสชาติใหม่ๆที่เราอาจจะไม่คุ้นเคย
อืม
มันอาจจะสนุกนะ
มันอาจจะสนุกนะก็ไม่แน่ใจเขาไม่ได้อ่านนิยายไงแต่เราคิดว่ามันก็น่าจะมีความกลมกล่อมในตัวของมันเอง แล้วมันก็มีเด็กหลายๆคนนะ เช่นแบบมีเฟยจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็มาเล่นเป็นอัยการนะ เป็นนักกฎหมายในเรื่อง
จริงเหรอ
เฟยที่เราเห็นมีหนวดๆก็เกี่ยวเป็นอัยการคือแบบมันก็มีหลายๆบทที่แบบคนพลิก character หลายๆอันที่มาเล่นกันอยู่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวมาดู
ดูตัวอย่างกันก่อนละกัน
ว่า trailer จะเป็นยังไง
ทุกอย่างเกิดที่เวียงผาหมอก
และก็เรื่องซีรีส์เรื่องนี้สามารถหาตามชมได้ที่ WeTV Original เท่านั้น
ก็คือดูทาง WeTV Original เท่านั้นถ้าเป็นถ้าเป็น WeTV ถ้าเป็น sub ถ้า Subscribe กับ WeTV ใช่ไหมเป็นสมาชิกก็ดูเรื่องละหนึ่งตอน มาทุกวันจันทร์
ก็มาแทนหลังจาก
จริงๆเขาจะต่อจากเกียร์สีขาวกับกาสีฝุ่นเลย
โอเค
โอเคงั้นไปดูตัวอย่างกันดีกว่า วันนี้ตัวอย่างเพิ่งออกเลย
เวียงผาหมอก ที่นี่ก็เป็นแค่อำเภอธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งที่ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษ แต่ในความธรรมดาของมันนี่แหละครับ ที่ทำให้ผม ตกหลุมรัก
สองคนนี้เคมีเขาดีอ่ะเวลาเขาอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย <laughs> เอา
ผู้ตายเป็นใครล่ะครับ
ผู้ตายอายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นครูโรงเรียนมัธยมครับ ผู้พบศพคือนายวีรพงษ์อินคำเวียง แฟนของผู้ตาย
เคสนี้พฤติการที่ตาย ไม่น่าใช่การฆ่าตัวตายครับ
มีบูด้วยอ่ะ
แล้วทีนี้เชื่อหรือยังครับ ผมไม่ใช่คนร้ายอ่ะ
โอ้ยมันมี erotic ด้วยอ่ะ
นางก็เล่นกันปกติตั้งแต่ Together แล้วอะ
Great
เฟยจำชื่อไม่ได้อันนี้พี่เมโกะอะ
ไม่รู้เห็นแบบแบบไม่ทันอ่ะ
เอ็ม ดี
ผมรักคุณนะหมอบัน
เหมือนเขาจะทำจริงว่ะ
Manner of Death อ่าแต่มาคนละเวลามาตอนสองทุ่ม
แต่เหมือนเขาทำจริงอ่ะ
ทำจริงคือ
เหมือนเขาเป็นคนฆ่าจริงอ่ะแล้วเขาพยายามจะปกปิดไม่รู้ฉันดูจากตอนนี้ฉันคิดเร็วๆเลยนะ
อืมแต่คิดว่าไม่ใช่ คิดว่าเรื่องมันคงแบบ
ไม่ง่ายขนาดนั้น
ไม่ง่ายขนาดนั้นใช่แต่คิดว่า แอมรู้แค่ว่าตัวตัวตัวแม็กซ์เนี่ยจำชื่อบทจำชื่อตัวละครในเรื่องไม่ได้แต่รู้ว่ารู้แค่ว่าตูนเนี่ยชื่อหมอบานแต่ตัวแม็กซ์อะจริงๆใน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 เปลือกนอกจะเป็นคุณครูแต่จริงๆเขามีโลกด้านมืดของเขาอยู่ตอนกลางคืนเหมือนเขาจะเป็นหัวหน้ามาเฟียหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ตอนกลางคืน อืมคือเขามีเขามี พอพอตกดึกเขาเป็นอีกอาชีพหนึ่ง
คือ คือ double role แหละคือคือคือมี
ระดับโรจริงๆ
มีหลาย
จริงๆอาชีพหลักคือเป็นมาเฟียแต่จริงๆคือเปลือกนอกคือเป็นคุณครูอะไรเงี้ยอืมอืมก็เลยอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งนี้ทำให้เกิดความเข้าใจผิดของหมอบานหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเหมือนกับแบบคิดว่า
อืม
คนนี้น่าสงสัยจังเป็นฆาตกรแล้วยิ่งสงสัยยิ่งสืบหาก็ยิ่งรัก
แต่เหมือนเมื่อกี้มันคือจะไปยิงหมอบันที่หน้าผาเหมือนปิดปากนะ
แต่อันนั้นไม่รู้เธอไม่ได้อ่านนิยายไงแต่คนอ่านนิยายคงรู้แหละอืมแต่เราไม่รู้ไง
ใช่โอ้ แต่เอาเป็นว่ามันก็มีความน่าสนใจของอาหนึ่งคือหมอเข้ามาเพื่อสืบหาความจริงมาพูดความจริงแทน
อืม
คนที่เสียชีวิตไป
อืม
แล้วก็มีหมอคนที่ไปเห็นไม่ใช่คุณครูหรือตุลใช่ป่ะที่เล่นรับบทเป็นคุณครูเออแม็ก
แม็กแม็ก อืม
ซึ่งกำลังจะซ่อนอะไรบางอย่าง
อืม
เสร็จแล้วก็มีตำรวจอีกคนหนึ่งเข้ามา
ซึ่งคนตายคนตายน้องน้องน่าชื่อชื่อเมโกะ อืมถ้าจำน้องไม่ผิดนะน้องเล่นน้องน้องเล่นหลายเรื่องอยู่เป็นแบบเป็นดาราหลายช่องอยู่ชื่อเมโกะส่วนผู้หญิงที่เป็นที่เป็นเหมือนกับมีฉากหนึ่งน่าจะมีมิ้นท์น่ะเล่นด้วยอืม แต่เหมือนกับตอนแฮมเคยดูสัมภาษณ์เก่าๆสักสองสามเดือนก่อนที่เขาตอนเปิดตัวซีรีส์เรื่องเนี้ยเขาเหมือนกับมิ้นท์เขาจะเป็นเหมือนกับเป็นพี่สาวของเมโกะมั้ง เออแล้วน้องสาวตายแล้วมิ้นท์ก็เหมือนกับเป็นคนที่ไฮโซอยู่ในเวียงผาหมอกอะไรแบบเนี้ยเออก็จะแบบน่าจะมีบทอยู่เพราะว่าบทซ้ำซับซ้อนอยู่คือเป็น
แต่เมื่อกี้เท่าที่ตอนหลังๆมันเริ่มมีตัวละครโผล่เข้ามาหลายตัวมากเลยนะ
อืมอืม
มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่
แต่ว่าตัวละครหลักๆมันมีอยู่แค่นี้แหละหมอบานมีมีพิมีแม็กใช่ไหมแล้วก็มีอ่ามีเกรย์ที่เป็นตำรวจ
เกรทที่เป็นหมอเออตำรวจ
มี เอ็ม ดี ที่เป็นผู้ช่วยหมออ่ามีเฟยเฟยจำได้บทเขาเล่าว่าบทเป็นอัยการทำจำได้เหมือนเคยสัมภาษณ์สัมภาษณ์อยู่เมโกะคือคนที่ตายมีมิ้นท์ที่เป็นแบบพี่สาว
อืม
เนี่ยก็คือตัวละครหลักๆอ่ะมันจะอยู่ประมาณนี้ คราวนี้จะเกิดเรื่องอะไรบนเวียงผาหมอกบ้างทุกอย่างถูก set up ในเวียงผาหมอกให้ดูเป็นแบบที่มีหมอกเยอะลึกลับลึกลับดูซับซ้อนดูเป็นแบบธีมของแบบ thriller เป็นฉากหลัง อืม ก็ต้องไปดูกันว่าจะเกิดอะไรแต่ต้องพูดไม่ได้ว่าสองคนเนี่ยเขาเคมีเข้ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
แล้วหุ่นดีด้วย
ใช้หุ่นดี
แล้วจริงๆเนี่ยฉันเคยดูตอนช่วงเขาไปออกรายการเลยอะดาวดาวเที่ยวหรืออะไรสักอย่างเดือนเที่ยวอะไรนะมันมีแบบพาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ
อ่ะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นสองคนเออ
โอ้ แล้วมันมีไปลงออนเซ็นด้วยนะ
รายการอาทิตย์อุทัยอะไรไหม
ไม่รู้ว่า
ไม่แน่ใจอืม
แบบไปเที่ยวแบบคือต้องห่อผ้า
อ่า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 
แล้วลงไปอาบบ่อน้ำร้อนออนเซ็นนะ
คือสองคนนี้เขาก็ตัวติดกันประมาณหนึ่งนะเวลาเขาเล่นละครเขาเขา skinship กันเยอะอยู่อะไรเงี้ยแต่แต่ก็ถามว่าในในบริบทของฉากที่เราเห็นในเรื่องก็ไม่แปลกใจเพราะว่ามันมันโตแล้ว
เออ
ด้วยตัวละครมันมันมันในเรื่องมันโตมากแล้วเข้าใจไหมคือฉากในเรื่องที่เราเห็น sex scene
มีจับถอดเสื้อมีจูบมีมีมีแบบขึ้นคอมอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย
erotic scene อ่ะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เออเออเพราะว่าจริงๆใน
แต่ละ
Together with Me อ่ะถ้าใครดูมาโอ้โหละหนักกว่านี้
เออ
เยอะกว่านี้อันนี้อาจจะน้อย
พี่เลยคิดว่าเรื่องนี้เป็นไงพี่ก็ต้องดูอย่างน้อยอะสืบสวนสอบสวนต้องเดาอันนี้คือสายพี่อันที่สองคือมี erotic
ก็ใส่ก็ใส่เธอชอบดูอีก
เออก็ชอบนี้เออฉันฉันว่ามันใช่เออ
อืม อืม อืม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 
ขออย่างเดียวอย่าทำฉันร้องไห้ก็พอละช่วงนี้รับบทร้องไห้เยอะเกินไปจนเริ่มมีเออชาวบ้านโทรโทรส่ง message มา complain แล้ว <laughs> น้ำท่วม
แต่คิดว่าไม่ร้องไห้หรอกครับมันน่าจะตื่นเต้น
โอ
อืมอื้มแต่ก็แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ erotic ขนาดไหนนะเพราะว่าแต่ด้วยความที่ด้วยความที่น้องสองคนกล้ามใหญ่ไง
พี่ว่าน้ำจิ้มนิดหน่อยคงไม่เยอะมาก
พอมันกล้ามใหญ่พอเรามันอยู่ฉากที่มันถึงแบบโหแบบ
อึดอัดไปหมดเหรอหรือไง
มันดูแบบไม่ใช่มันดูแบบว่าโอ้โหดูแบบ erotic ขึ้นไปอีกไง
แต่ละ โอ้ย
อืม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 
แต่ขออย่าทำให้ฉันร้องไห้เลยฉันฉันเหนื่อยมามากเหนื่อยมามากพอแล้วช่วงนี้ <laughs> ขอขอเครียดได้ลุ้นได้ให้แบบคิดตามอะไรอย่างเงี้ยน่าสนุกอ่ะอืม
อืมอืม แต่คือ อ่ะก็ถือว่าเป็นบทที่ดีนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นคู่วายหรือคู่ บี แอล คู่ใหญ่เป็นรุ่นใหญ่
อะไรใหญ่เหรอ
อืม ตัวใหญ่
<laughs>
<laughs> เป็นคู่ใหญ่ของของวงการอยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่าเขาเคยแซวตัวเขาเองว่าแบบว่าเป็นหุ่นแบบอเวนเจอร์สองคนมาเจอกัน
อืม อ๋อ
<laughs> เป็นแบบหุ่นหมีสองคนมาเจอกันอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูกันว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าการแสดงเขาว่าหลายปีผ่านมาเขาพัฒนาขึ้นไปเยอะแล้วเชื่อว่าเขาจะทำมาได้ดีแล้วก็ได้ยินเขาว่าคือเพื่อนที่รู้จักกับตุลบอกว่าตุลตั้งใจกับเรื่องนี้มากอืมเขาก็ทิ้งอะไรหลายๆอย่างเพื่อทำเรื่องนี้
โอ
ก็เลย้คิดว่าก็คงต้องรอดูกันว่าจะเกิดอะไรกับเขาเขาตั้งใจขนาดไหนและผลงานออกมาจะเป็นยังไง
อ่ะเรามาติดตามกันดูว่า
อืม
เริ่มเรื่องมันจะมาเป็นยังไง
อืม
อืม
โอเคครับงั้นก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันกับพฤติการที่ตายนะครับผมก็น่าจะ react เนี่ยก็น่าจะสัปดาห์หน้าเราน่าจะลงประมาณสัปดาห์หน้า
เขาเริ่ม on air วัน ที่สามสิบป่ะ
on air วันที่สามสิบคือวันจันทร์ใช่ก็เดี๋ยววันวันเสาร์ที่ถึงนี้ก็น่าจะไปดูที่รอบ
เขาเรียกว่ารอบอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจว่ารอบ press หรือรอบสักอย่างสักอย่าง
อืม
ก็ได้ได้มีโอกาสเขาได้มีโอกาสทาง TVThunder ให้โอกาสพวกเราได้แบบว่าไปชมรอบรอบนั้นด้วยอะไรเงี้ย
WeTV กับ ที วี Thunder
ที่เป็นรอบที่เป็นรอบเปิดตัวพฤติการที่ตายนะครับผมในการชมสองตอนแรกก่อนอืมก็ขอบคุณนะครับผมที่แบบว่าได้เป็นเกียรติมากๆที่แบบเชิญพวกเราไปก็เลยว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้คงจะได้เห็นอะไรมากขึ้นแล้วก็ได้ฟังบทสัมภาษณ์กับทางผู้กำกับมากขึ้นก็คงเดี๋ยวจะมาเก็บมาเล่าให้ฟังตอนที่ React อี พี หนึ่ง
รับรองว่าใน อี พี หนึ่งถ้าใครได้ดูเราอ่ะเราจะพูดว่าเราชอบอะไรดีกว่าแต่เราจะไม่ spoil เออ
อ่าใช่แล้วก็ อี พี หนึ่งเนี่ยตอน React เนี่ย อย่าอาจพวกเราอาจจะดูมาก่อนแล้ว เพราะว่าเราคงต้องไปดูก่อนในวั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 นเสาร์ที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นเราอาจจะกลายเป็นว่าพอดูอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้เป็น react แบบสดๆ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็น react ที่เหมือนกับรู้มาก่อนแล้ว แต่คงจะอาจจะเก็บหรืออะไรมากขึ้น แล้วก็มาพูดเพิ่มขึ้น
ตอนจบ
ก็เป็นแบบนั้น โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้จะมาเจอกันใหม่กับการ reaction series พฤติการณ์ที่ตายนะครับ ผมก็ฝากตัวไว้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้ติดตามกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe นะครับช่อง ATHCHANNEL ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดข่าวนะครับผมเวลาเราลงอัปโหลดหรืออัปเดตงานต่างๆ ลงไปในช่องนะครับผมแล้วก็ติดตามได้สามช่องทางเนาะมี YouTube Instagram Twitter นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับบ้านแม็กตุนตุนแม็กนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
แล้วก็เกษพลด้วย
เกษพลด้วย ฝากไว้นะครับกับหลาย ๆ ด้อมเลยที่มาอยู่ในเรื่องนี้นะครับทั้งบ้านเฟยบ้านเฟียสพล บ้านตุนแม็กนะครับผมแล้วก็บ้านน้องเอ็มดี
เขาเรียกตุนแม็กหรือแม็กตุน
เรียกแม็กตุน
แม็กตุนใช่ไหมจะเรียกถูก
ใช่แม็กตุน เพราะตุนจะอยู่ตุนจะเป็นเออใช่ต้องแม็กตุนถูกแล้ว
แม็กตุนโอเค
ใช่ก็ฝากไว้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันได้เนาะถ้าใครชอบสไตล์ช่องเราหรือใครเคยติดตามผลงานอื่นของช่องเรามาก็น่าจะรู้ว่าว่าช่องเราจะเป็นสไตล์ไหนในการวิเคราะห์เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นแนววิเคราะห์เหมือนเดิมเพราะว่าเรื่องนี้จะมีอะไรที่แบบตื่นเต้นแล้วก็ได้ถกเถียงกันเยอะหลายประเด็น โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในการ reaction อี พี หนึ่งวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย